คือครั้งนี้นะครับคุณนิพนธ์เนี่ย ท่านได้ลง ลงนายกอบจสงขลาในนามของพรรคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพรรคมีมติส่งคุณนิพนธ์แล้วเนี่ย พรรคก็จะลงมาช่วยรณรงค์หาเสียงนะฮะตั้งแต่ท่านหัวหน้าพรรคนะครับกรรมการบริหารสสแล้วก็สมาชิกพรรคทุกคนนะฮะก็จะมา รณรงค์หาเสียงในครั้งนี้เราจะทำอย่างเต็มที่แล้วเราก็จัดจะจัดปราศัยในทุกพื้นที่ทุกเขตครับ วันนี้นะสิ่งที่ได้พูดคุยกันก็คือวันนี้เนี่ยเราต้องทำให้ อบจสงขลาเนี่ยโปร่งใสนะโปร่งใสตรวจสอบได้นะไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันนี่คือสิ่งที่ ท่านนิพนธ์ท่านได้กำหนดเป็นนโยบายไว้นะในเบื้องต้นตรงนี้ครับซึ่งผมคิดว่าวันนี้เนี่ยด้วยความที่ท่านตั้งใจที่จะทำงานให้กับคนสงขลาเนี่ยผมมั่นใจว่าท่านลาออกจากสสมาลงครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้สงขลาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ก็พิมพ์เขียวประเทศไทยเป็นสิ่งที่เราทำแล้วก็นำมาใช้ กับท้องถิ่นอยู่แล้วฮะในท้องถิ่นที่เราส่งแล้วก็เราได้ ได้เป็นนายกได้เป็นผู้บริหารเนี่ยเราก็นำพิมพ์เขียวประเทศไทยตรงนี้เนี่ยนำไปใช้นะครับนำไปใช้ในการปฏิบัติด้วยที่ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับถ้าคุณนิพนธ์เนี่ยท่านได้รับโอกาสจากพี่น้องชาวสงขลานะฮะก็จะส่วนหนึ่งก็คือจะนำพิมพ์เขียวประเทศไทยเราเนี่ยมาใช้ในจังหวัดสงขลานะครับซึ่งมีหลายหลายพื้นที่นะครับที่ได้นำไปใช้ตรงนี้แล้วนะครับ